ป่ะ
เราต้องหาของด้วยเหรอวะ
เออว่ะต้องหาของเดี๋ยวเคลียร์ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาหา มีข้างนอกตัวหนึ่ง เดี๋ยวขอไปเคลียร์ข้างนอกก่อน ข้างนอกตายแล้ว น่าจะไปทางลิฟต์ต่อเลยแหละ ลงล่าง
มันความรู้สึกช้าจังไอ้สัส
ดีเลยดีเลย
ไม่แม่นเลย ไหนวะ
ทางนี้ทางนี้
ไม่ใช่เสียงเหมือน ของอยู่ข้างบน
เหมือนกัน
พี่เก็บครัวด้วย
โอเค เดี๋ยวต้องไปอัพ Lucky Looter เรียบร้อย
ในลิฟต์มีอะไรป่ะ
ลิฟต์ไหนห้องน้ำ
ไม่มีห้องน้ำเนี่ย
ไม่มีรื้อแล้ว ขึ้นชั้นสอง
แล้วจะปิดทำไมนะถ้าจะยิงให้มันพัง
<laughs> นึกว่ายิงลอดกระจกได้
ทางไฟอยู่นี่นะ เดี๋ยวเคลียร์ข้างนอกก่อน
เคลียร์ชั้นนี้ก่อนเนาะ ปีนขึ้นเชือกเนี่ยอันเนี้ย
ใช่
ห้องน้ำรื้อแล้วต้องปีนเข้าห้องน้ำ แล้วก็ขึ้นข้างบนอีก ไปทางนู้น
ทำไมมันชี้ว่าของอยู่ข้างบนอีกวะ
ของอยู่ชั้นนี้อ่ะ
ของกูอยู่ขึ้นไปข้างบน
เนี่ยห้องสมบัติอยู่ห้องเนี้ยแต่เราต้องขึ้นข้างบนแล้วคงย้อนไปฝั่งนู้นอ่ะมั้ง เก็บเลยก็ได้ ตีกระจกอยู่
นี่กระเป๋าใคร
น่าจะหอยเทพมั้ง ของคู่ชี้ลงไปข้างล่าง อันนี้ อันนี้ไม่รู้อ่ะ ไม่ของกูอ่ะ
ของไอ้เทพเพราะไม่ใช่ของกูเหมือนกัน
ห้องนี้ก็มีนะ
ไหนห้อง
ในห้องเนี้ย ในห้องนี้ห้องเนี้ย
อันนั้นน่ะของอันนั้นน่ะของกู
โอเค เอาไปเอาก่อน
คือ
อันนี้น่าจะของไอเทพ ห้องน้ำบอยกำลังรื้อ ล็อก ไปทางไหนต่อวะเนี่ยประตูล็อกว่ะ อันนี้ก็ล็อก
มันต้องลงล่าง ได้ไงโคมไฟออกข้างนอก
เนี่ยออกนอกหน้าต่างเนี่ยเหรอ
ใช่ ลงลงไอ้เนี่ย ลงลิฟต์
ของกู อยู่ประมาณ 2.5 แต่ชี้ลงข้างล่างอยู่
ลงลิฟต์ลงลิฟต์ ลงลิฟต์ไปห้องเมื่อกี้
อ่ะฮะ รื้อครัวก่อน ลงลิฟต์ไปห้องเมื่อกี้ ไม่มีแล้วเนาะเราก็ต้อง ห้องนี้แหละเนี่ยเข้าลิฟต์อะ
อืมอืม ก็มันเป็นบันไดเหลืองมันเข้าลิฟต์
อือฮึ
กูแค่ออกไปดูของว่ามีอะไรไหม
อ๋อโอเคกูลงมาละ
กันด้วย ก็ไม่ต้องนี่หว่ากระโดดได้
แป๊บนึง ได้ปืนพกเวล1มา
เอามา เอาไว้เป็นสแปร์สำรอง
มาเอานี่มา
โอ้ยยังโดนอยู่ดีโอ้ย
ยังคานอยู่
ตายว่ะตาย
หมดยัง
มันดูน้อยๆ เข้าไปมันน่าจะเอาเลย ไกด์
นี่กูเจอกระเป๋าแล้ว
รัว
ได้กระเป๋าแล้วนะ อยู่ตรงตู้อะไรไฟฟ้าอะไรเนี่ย
อืม
หมดละตรงนี้
แล้วทำไมมันแค่นี้เองวะ กูอัพละ
อือฮึ
ไอ้ lockpick อัพถึงเลเวล3ละ น่าจะใช้ไม่เกิน3อัน อันเดียวได้เลย ซึ่งกระสุนมึงล้วนๆในไกด์
<laughs> ไอเทพเสียยังเนี่ย
อ่ะเอาไปไกด์เอาไปก่อน
อืม
ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังมึงเนี่ยแหละ
กูโยนทิ้งนะ
เออ กูมี lockpick อีก3อันเอาไปด้วย อยู่ข้างหลังนะเก็บด้วย นายเทพไปไหนเนี่ย
ทำงานเดี๋ยวมันก็คงมามั้ง
รอข้างหน้า ไปเดี๋ยวไป quest ต่อไป672 เมตรเอ้ยไม่ใช่482 เมตรของกู ทางไหนวะ อ๋ออยู่ทางนู้น โอเค ลุย
ข้างหลังมึงวิ่งมา
ไหนวะ อ๋อปล่อยไปก่อน ส่องไป มันตามมาเลยทางนี้เหรอ อ๋อนั่นไง ตายแล้ว อ่ะเข้า เอ้า ผิดประตู ซ้ายมือระวัง
ยิงให้หน่อยช้าง
เรียบร้อยเคลียร์ อันนี้ค้นหาพัสดุกับเคลียร์พื้นที่ โดนเป็นหนึ่งจึก ลงข้างล่าง
โอ้โหกูพัสดุอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
เหมือนกัน5 เมตรเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นนะน่าจะอยู่ห้องนู้น
ปัญหาคืออยู่ข้างล่างต้องลงไป
เนี่ยโดดออกหน้าต่าง ย่อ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  ใช่ไหมอันเดียวกัน
อันนี้ของมึง
เอาเหรอ
ของกูอยู่ข้างล่างนี่
โอเคของกูได้ละ ข้างหลังบอย
โอ้เรือ เดินขึ้นไปเลยชั้น3มั้ง แรงชิบหาย
ขวาอีก2ตัว นั่นไงอ้วกนั่นน่ะ ระเบิดเอา กินน้ำ กินน้ำกินน้ำเลย โดนไฟไหม้ด้วยนั่นน่ะ
ซึ่งกูงง ทำไมกูโดน กูก็ป่าไปข้างหน้าแท้ๆ
<laughs>
ได้แล้วนะพัสดุ
เดี๋ยวนะเคลียร์พื้นที่ ต่อมข้างนอก
ลงล่าง
ตรงที่ทางออกเนาะ ทางออกอยู่ฝั่งนี้
จุดสุดท้ายแล้วไก
โอเคกำลังไป จะกั้นไหม
อืมก็ได้
เสร็จแล้วมึงก็ถอยมา กูจะวางต้องวางข้างนอก ถอยมา
แล้วทำไมไอ้นี่มันไม่ได้วะประสบการณ์
โอเค
ยิงกันกระหน่ำกระหน่ำไม่เห็นขึ้นเลยวะ
ได้ไหม
ไม่ได้วะ แต่ว่าต้องอยู่ใกล้ๆมั้ง
ก็ปรับแล้วนะ หมดแล้วเนาะ เคลียร์ละเรียบร้อย
เคลียร์ยัง
เคลียร์ละเรียบร้อยแล้ว
เคลียร์แล้วไปรอ quest มึงเลย
เออมา quest
อืม
มา quest นี้เลย
เออไปรอเออเดี๋ยวตามไป
มึงจะให้ไป quest มึง พวกกูเก็บของก่อนสิ มาเพื่อเก็บของ
เฮ้ยรถตำรวจเฮ้ยรถตำรวจอ้าวอ้าวอ้าว
หรือหมดแล้วไม่เหรอ
กระสุนพร้อมไหม กระสุนพร้อมไหม มายังมายัง
คือ คือก
ยัง
ูปลดล็อกได้ มึงก็แค่รอแล้วเดี๋ยวกูไปเปิดล็อกให้
ไม่มาดิปลดล็อก
แล้วแต่งั้นมึงก็เต็มที่เลย
ปลดทำไม
4 ทุ่มด้วย
เอากระสุนมาก่อน เอากระสุนมาก่อน
ไม่ให้
มายังวะมายังวะ
<laughs> ยัง
มายังวะ
ของมึงเอ้ยมึงอยู่ใกล้ๆเรานี่หว่า
หมายถึงซอมบี้มายัง
ยัง
กูก็โดดขึ้นข้างบนกูไม่สนใจแม่งหรอก เทพลุยเลยเทพ
เดี๋ยวสิมาลุยพร้อมกันสิ
เราไป quest เทพต่อเนาะ194 เมตร อ้ออยู่ตรงนู้นเนี่ยด้านหลัง
แรงชิบหาย
อันนี้เคลียร์พื้นที่อย่างเดียว
เดี๋ยววิ่งเขาแล้วนะนอนนอนนอน ไป
เข้าไหนเข้าตรงนี้ปะ
ที่มันเป็นบ้านอ่ะ
นี่ไงเข้าตรงนี้อ่ะ ลืมไปไม่มีไฟฉายคาดหัวนี่หว่า แค่แล้วมึงจะวิ่งวนกลับมาทำไมเนี่ย
ก็ตามสูตรไง
สูตรกูไม่ใช่อย่างนี้นะกูค่อยๆไปนะ
สูตรมึงอยู่ข้างหลังเนี่ยเหรอ สูตรกูวิ่งล่ออ่ะ
มึงก็รู้อยู่ว่าเครื่องกูแล็ก มึงบอกให้กูเปลี่ยนเครื่อง แต่มึงก็วิ่งไปล่อ เออ
ห้องครัวเลยละ
มึงยิงกูทำไมไก่
อะไร อ่ะขึ้นชั้นสอง ซ่อมปืนแป๊บนึง ทางไหนต่อหน้าต่าง
เว้ย
บอยเลือดเลือดบอย
แล้วมึงจะปิดประตูทำไม
กูเป็นคนปิด
กูเปิดแล้ว แล้วกูกำลังเดินไปเทพปิดอีกที
เอาเหรอ
วัดตีน
อ่ะเคลียร์พื้นที่แล้วนี่หว่า ไปกลับบ้าน ซื้อของเสร็จแล้วไม่รู้
ออกทางไหน
กวนตีนเจ๊ เล่นกับแม่งเปลืองตัวจริง
ทางไหนใกล้
ออกเคาะทางหน้าต่างได้ไหม จะให้บอยเคาะเอา
ส่ง quest ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวข้างบ้านเรายังไม่ได้รื้อนี่หว่า
กลับบ้าน
นี่ตรง
มีด้วยเหรอ
ก็ได้นะ
เนี่ยไอ้ตรงตู้รถเนี่ยรื้อยัง
ยังก็ทั้งหมดน่ะ
ไอเทพเข้าไปรื้อละ น่าจะไม่มีแล้วมั้ง โอเคงั้นกลับบ้าน
มี
ไม่เห็นมีซอมบี้เลย
ก็ไม่มีแล้วล่ะ900กว่าเมตรหมดกลับบ้าน